ตรงนี้บอกว่าจะหนีจะหนีก่อนได้ก่อนได้ก่อนได้จะหนีได้หรือไม่ได้
เรือยาวไปยาวนะครับทางด้านTTชลบุรีเล่นไปแล้วพอได้แล้วพอได้แล้วทางด้านน้องตาม เริ่มแฉงเริ่มเปลี่ยนเริ่มหนีเริ่มแฉงเริ่มเปิดเริ่มดีแล้วพอได้
ธรรมรัตน์ ที่ไปที่มาที่เทพธรรมรัตน์เนื่องจากว่าฝีพายนั้นเคยไปพายเทพธรรมรัตน์ลำใหญ่มาแล้ว นั่งอยู่นั้นมี3 คน
ครับเชิญพอนิวัฒน์พอตู่ครับทั้งสองท่านที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
พอนิวัฒน์
คนใดคนหนึ่งก็ได้ครับ
คนใดคนหนึ่งก็ได้ครับระหว่าง ที่ร้อยครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติที่เขากำลังทุกท่านกันดูที่ว่าเทพธรรมรัตน์จากศรีไกรหนองคายจะเหมือนธรรมรัตน์อยู่ที่ปทุมธานีไว้ลงน้ำแดงเทพธรรมรัตน์ลงน้ำเลยทีชูดีจากศรีสงครามนครพนมดูว่าเทพธรรมรัตน์จะสยบได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้ดูลักษณะนี้บอกว่ามาเจอกันสิงห์เหนือเจอเสือได้เว้ยจากนครพนมกับหนองคายไล่บนไล่ไปอันนี้กันดูจังหวัดบึงกาฬดูร่องน้ำสีแดงเริ่มจะพายแรงแสงมาดูของจริงเว้ยเทพธรรมรัตน์เริ่มจะพายแรงหนีมาโว้ย
หนีรอดปลอดภัยได้ว่าอย่างไรจะขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้บอกว่าจะหนีจะหนีก่อนได้ก่อนได้ก่อนได้จะหนีได้หรือไม่ได้
เรือยาวไปยาวนะครับทางด้านTTชลบุรีเล่นไปแล้วพอได้แล้วพอได้แล้วทางด้านน้องตาม เริ่มแฉงเริ่มเปลี่ยนเริ่มหนีเริ่มแฉงเริ่มเปิดเริ่มดีแล้วพอได้พอไปพอได้พอไปทางด้านชลบุรี
ได้ท่าได้ทีครับเทพธรรมรัตน์ไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้แล้วก็ต่างคนต่างสับหนีคนสับหนีมีแรงแสงหักมีแรงแสงหักแล้วก็ปล่อยเรือไหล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  กรรมการสุดหล่อไม่รอช้าครับประกาศผ่านวิทยุตัดสินเรือรับ น้ำแดงครับ ลงน้ำแดงเทพธรรมรัตน์ครับเทพธรรมรัตน์ชนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับจากศรีกายตัวเมืองหนองคายครับทางด้านทีชลบุรีนะครับจากศรีสงครามได้ นะครับตีขึ้นประมาณ7-3นะครับของเรื่องน้ำแดง นะครับต่อไป เที่ยวเลยนะครับต้องรอสายไป นะครับเที่ยวแรกของแต่ละสายเสร็จสับเรียบร้อย นะครับจะกลับมาเป็นเที่ยวที่สอง นะครับของแต่ละสายกันบ้างนะครับ คู่ที่11ครับสิริมงคลชัย77นะครับจากดอนยะนางจะพบกับลูกห้วยหลวงครับจากน้ำเงินครับ เป็นรอบที่สอง เที่ยวที่สองของแต่ละสายนะครับ ก็
ลูกห้วยหลวง
แต้ม
จากบ้านสีกาย
ลูกห้วยหลวงจากสีตายอำเภอเมืองหนองคาย ครับ
สีกายนี่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว